สวัสดีค่ะ ดูจากสภาพแล้วให้ทายว่าตอนนี้กำลังจะพาทุกคนไปไหนนะคะ วันนี้ จริงๆแล้วเพอจะไปเล่นสกีนั่นเองนะคะ แต่ว่า ตอนนี้เช้ามากไม่สามารถจำได้ว่าจะไปเล่นสกีที่ไหน เดี๋ยวตอนไปถึงเราจะบอกอีกทีนะคะ ก็คือวันนี้นะเพอจะไปเล่นสกีเป็น one day trip นะคะ ไม่รู้เสียงจะเข้าหรือเปล่าเพราะว่าพูดเบามากนะอยู่บนรถไฟนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้ากว่าๆซึ่งทุกคนเขาก็แบบนั่งหลับนะคะ แล้วก็ คนที่ขึ้นรถไฟตอนนี้นะ ไม่ใช่คนที่ทำงานเช้าก็เป็นนกที่ตื่นไปเล่นสกีนั่นเองนะจ๊ะก็เดี๋ยว สถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับการไปเล่นสกี one day trip นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังตอนนี้ก็คือกำลังนั่งรถไฟนะคะไปชินจูกุ เดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยนไปนั่งรถบัสนะคะ จากชินจูกุไปที่ลานสกีเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีตอนไปถึงที่ขึ้นรถบัสค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ขึ้นรถบัสมาแล้วเนาะ ด้วยสภาพง่วงนอนมาก เดี๋ยวขออนุญาตนอนแล้วก็ไปเจอกันที่ลานสกีเลย
คำเตือนบนรถบัสไม่ได้มีห้องน้ำในตัวนะคะ จะมีแวะจุดพักรถแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แนะนำให้เข้าห้องน้ำเตรียมของกินไว้ให้พร้อมก่อนเดินทางค่ะ หลังจากที่ถึงลานสกีนะคะ ก็เป็นเวลาเที่ยง 10 นาทีแล้ว late ไปประมาณชั่วโมงครึ่งเลย เพราะตรงกับวันหยุดยาวญี่ปุ่นพอดี เลยทำให้รถติดนะคะ เหลือเวลาเล่นแค่ 3 ชั่วโมงกว่า ต้องรีบทำเวลาไม่ได้ถ่ายรูปตอนเช่าอุปกรณ์มาฝากเพื่อนๆเลย พร้อมแล้วก็ไปกันเลย snowboard first time
ลุก เก่งขาเก่งขา
ถ้าหยุดไว้แค่ตรงนี้ก็ไม่ล้มและ แต่ความเป็นจริงก็คือ
อยากเลี้ยวฝั่งไหน เลี้ยว นั่งลง เอออุ้ยสวย
ผมหน้ามาก็คือหายไปแล้วจ้ะ อันนี้
แม่ เห็น
เห็นนิดเดียว
เป็นไงบ้างคะ
เจ็บค่ะ
<laughs>
เหนื่อยแต่สนุก
แต่เป็นแล้วนะ
เป็นเพราะได้กำลังใจดีนี่แหละค่ะ
ต้องมาซ้ำ
เออ เอาลูกโชว์หนึ่งทีดิ
ฮะ
ลูกโชว์หนึ่งที ไปค่ะคุณ pa-ru เออเป็นไงล่ะ เออ
อ๋อหิมะตกแล้ว เออ เป็นไงบ้างคะมารอบนี้
สนุกดีค่ะ
เออ
แต่ว่าเนื่องจากเรามาวันหยุดของญี่ปุ่นก็เลย
อ่า
รถติดทำให้ถึงช้า
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องมาต่อลิฟต์ขึ้นอีกทำให้เวลาเล่นก็คือน้อยลง
เออถ้าก่อนรอบนี้เราได้เล่นสองรอบถ้วนนะ
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาก็
เช็ควัน เออ นี่ แล้วนี่คือเป็น first time กับ snowboard แถมหิมะตกด้วย รอดไม่รอดเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
หัวแล้ว อุ้ย
หิมะเข้าตา
เริ่มแรงหิมะเริ่มแรง โอ้ตายตายโอ้ ไป let's go.
เก่งเว้ย เอ้ย สวย ร้องไห้ทำไม ไม่อยากกลับ
ไม่อยากกลับ หมดเวลาแล้ว ซึ้งเล่นได้แล้ว อยากอยู่ต่อ
รอบหน้านะ รอบหน้า
one day trip ไม่พอนะคะ
รอบหน้า รอบหน้า
ไป กลับ
กลับบ้านนะท่ะ
เย้ตอนนี้ก็กลับมาถึงโตเกียวแล้วค่ะ อันนี้นะคะผู้ร่วมทริปของเรา มีทั้งหมด 5 ชีวิต เดี๋ยว รวมเราเป็น 6 <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ snowboard ครั้งแรก สนุกแต่เสียงเบามากเลย
เหนื่อย
เหนื่อย เอออ่ะ เรามาหาโปรกันบ้าง
อันนี้โปรสกีครับไม่ใช่ snowboard
เออ โปรสกี ดีไหมคะ ที่นี่
อ๋อดีครับเล่นตั้งแต่ยอดเขาลงมา
แนะนำไหมคะ ถ้าสมมติว่าคนไทยมาเที่ยว
ก็แนะนำนะถ้านั่งรถยาวๆได้
เออ อ่ะ ไหนคนจัดทริปบ้าง
คนจัดทริปเหรอคะ คนจัดทริปไม่ได้ทาลิปอะค่ะ
Organizer
อุ๊ย
คนจัดทริป
เอามือปิดปากไว้
คนจัดทริปตอนนี้หน้าไม่พร้อมค่ะ
ไม่ได้แต่งหน้า
ก็ทริปนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าน้องเกดนะคะ
ไม่ค่ะ เพราะว่าพี่
เออเพราะว่า คนนี้
หัวตีอยู่นี่แต่ทำอะไรไม่เป็นก็เลยน้องเกดช่วยด้วย
แล้วก็น้องเคโกะ
เราต้องไปซ้
แนะนำสำหรับคนไทยที่มาเที่ยวว่าควรจะไป one day trip หรือว่าไปค้าง
ำอุ้ยตายแล้วไป one day trip สิคะประหยัดดี
แต่ก็อย่างว่าเนาะก็คือนั่งรถยาวแล้วก็เราก็ควรจะดูแบบว่า schedule ให้ดีๆว่ามันตรงกับวันหยุดยาวหรือเปล่า ก็
คือข้อเสียคือวันนี้มันเป็นวันเริ่มต้นของไอ้
ที่เป็นแบบว่าสกีรีสอร์ท
challenge ชิลนะ
เล่นเสร็จปุ๊บนอนตื่นมาเล่นต่อได้แล้วก็กลับ
คนก็ออกต่างจังหวัดกันเยอะ
เนอะถ้าแบบเล่นลาลาแล้วแบบอยากลงออนเซ็นเหมือนกัน
ตอนนี้ทุกคนแย่งกันพูดต้องใส่ซ้ำละ
โอเค เสียงเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ก็ตั้งใจฟังกันเอา เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ เหนื่อยแล้วของลูกไปแล้วไปแล้ว
pa-ru Channel.